2x1 นะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับ เสียงกลางอเมเจอร์ 2x1 นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 800 บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดดอกกิฟนะครับ ดอกกิฟรุ่นนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ดูนะครับกิฟรุ่น GPA 18100 นะครับ โอ้โหตัวนี้นะครับกิฟเลยนี้นะครับ ราคาอยู่ใบละ เอาพิเศษเลยนะครับสำหรับที่ไม่มีตะแกรงใบละ 1,000 บาทนะครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบพี่พ่อน้องนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ครับเช้านี้นะครับกับภาพมาเบิงสินค้ามือสอง สภาพเยี่ยมๆนะครับ โดยเฉพาะ Power Amp นะครับ ของ Watec นะครับ Power Amp Watec นะครับ รุ่น Cyber 10 ชิวนะครับ เป็น C Channel นะครับ C Channel นะครับ Cyber 10 ชิวนะครับ เป็นรุ่น M3 นะครับเดี๋ยวดูนะครับ รุ่นไหนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ แจ่มๆเลยนะครับดูนี้นะครับ M3 นะครับ 10 ชิว M3 นะครับ เอาสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อนะครับ พี่น้อง ที่เข้ามาแล้วนะครับ 10 ชิวนะครับ10 ชิวตัวนี้นะครับ ราคา 30,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 10 ชิว 30,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 30,000 นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอครับ ครับ สภาพสวยๆครับ 10 ชิวนะครับ ตัวนี้ สินค้าใหม่ราคาอยู่ที่ 45,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้แต่วันนี้ ราคาพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้วันนี้นะครับ ราคา 30,000 นะครับ ส่วนต่าง 15,000 เลยนะครับสำหรับท่านที่ สนใจหรือว่าต้องการอยู่ขณะนี้นะครับ ก็แวะมาเลยนะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ บาเทคไซเบอร์ 10 ชิวครับ ตัวนี้สุดยอดมากครับ สภาพสวยครับ สภาพสวย สภาพสวยนะครับสำหรับท่านที่ ยังมองหา power amp นะครับ 10 ชิวนะครับ ออกมาเลยนะครับที่นี่เลยนะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ เช้าวันที่ 23 เช้าวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ กับไซเบอร์ 10 ชิวนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหา power amp นะครับ อยู่ก็แวะมาเลือกดูได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอไม่ว่าจะเป็นตัวนี้และตัวอื่นๆนะครับ พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ แล้วก็มานี่เลยนะครับ Master นะครับ Master MS 10,000นะครับ ตัวนี้นะครับโอ้ขับเบส21 ได้นะครับ ข้างละ 3 เลยนะครับ2ถึง3นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 นะครับ ตัวนี้โอ้โห แรงๆเลยนะครับ ตัวนี้ Master นะครับ Master S MS 10,000นะครับ ตัวนี้ขับเบส21 ได้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 เลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ 9,500 นะครับ โอ้โหขับเบสหนัก หนักจริงๆนะครับ ตัวนี้หนักจริงๆนะครับเอาสนใจโทรสอบถามเลยนะครับ ร้านพิเนตออดิโอ 095-224-6497 แล้วก็ 0874217464 นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ร้านเพจร้านหรือว่า YouTube ร้านพิเนตออดิโอนะครับอ่ะทีนี้มาดูดอกนะครับ ดอกนะครับ ดอกสุดใหม่กิ๊บเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ เป็นขอบเทานะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สุดยอดมากนะครับ สำหรับท่านที่มองหาจิ๊บนะครับ ราคา ไม่แรงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 4,000 นะครับ สินค้าใหม่อยู่ที่เกือบ 6,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ขายอยู่ที่ 4,000 นะครับ โอ้โหนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับอยู่นะครับ ขอบเทาๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้ ดอกละ 4,000 นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 17 ดอกนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับเช้าวันที่ 23 นะครับ เดือน กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ทุกดอกนะครับ ทุกดอกเดิมๆทุกดอกนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับท่านที่มองหาดอกลำโพงนะครับ รุ่นมาตรฐานเลยนะครับของจิ๊บนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ มีอยู่ 17 ดอกครับของรุ่นนี้นะครับ สนใจโทรเลยนะครับ 224 6497 นะครับและ 0874217464 นะครับ เราดูเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาดอกลำโพงอยู่นะครับถ้าจะคิดจะซื้อใหม่ต้องคิดดูดีๆเลยครับแวะมาที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับก็มีดอกดีๆแบบ เยี่ยมๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับดอกละ 4,000 บาทนะครับสภาพ มือหนึ่งนะครับสภาพยังกับมือหนึ่งนะครับ หน้าแข็งๆเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ นะครับก็ผ่านไปสำหรับดอกกิฟต์นะครับมาดูดอก PA นะครับ Challenger ยุ่นยอดฮิตเหมือนกันนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Challenger 1,200 วัตต์650นะครับ โอ้โห นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ ดอกเดิมๆดอกเดิมๆดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆตัวนี้ก็อยู่ที่ 2,900 นะครับ 2,950 บาทว่างั้นนะครับ 2,950 บาทนะครับ อ้าวสนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับเช้าวันที่ 23 นะครับ เห็นแวบๆนะครับ อเมเจอร์นะครับตุ Network Armature เป็นรุ่น อเมเจอร์นะครับตุ Network Armature เป็นรุ่นไหนนะครับ2x1 นะครับ2x1 มาได้มีอยู่6ตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ขณะนี้ครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับหรือว่าจะเป็นตู้ Audio Jockey นะครับ AJ นะครับ เหลืออยู่4ใบนะครับ เป็นของแท้นะครับของ AJ นะครับมี4ใบพร้อม rack นะครับตัวนี้พร้อม rack นะครับราคาพิเศษพิเศษนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใบละ 12,000 นะครับใบละ 12,000 นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้น็อตนะครับตู้น็อตนะครับ เป็นตู้ BV นะครับตัวชุดนี้นะครับ BV ใบละ 2,700 นะครับของน็อตซาวป้ายนี้เลยนะครับป้ายเขียวนะครับ น็อตซาวนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับตู้เบสนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับแวะมาเลือกได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ตู้เทอร์โบนะครับของ Not Sound นะครับก็เหมือนกันนะครับ ราคา 2,700 เหมือนกันนะครับแต่ตู้เทอร์ BV ตัวนี้รุ่นใบละ 1,000 บาทเอาพิเศษนะครับใบละ 1,000 บาท มี2ใบนะครับเป็น BV ไม้หนักแน่นนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดหรือเทอร์โบเนาะ น่าจะเป็นเทอร์โบครับตัวนี้เทอร์โบ ใบละ 1,000 บาทสนใจ โทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตัวนี้2ใบนี้นะครับ ใบละ 1,000 บาทเอา วันนี้รีบเลยนะครับรีบเลยรีบเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพาชม Power Amp นะครับราคาพิเศษอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นรุ่น วาเทคนะครับ วาเทค 2004 RMS นะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษมาเลย ราคาพิเศษนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปเลยนะครับ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับเป็นรุ่นฟิวเดียวนะครับของแท้นะครับ 11,000 บาทอ้าวใครสนใจตัวนี้ มาเลยนะครับ 11,000 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ เอาสนใจโทรเลยนะครับ 095 224 6497 0874217464 ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ทุกคลิปนะครับที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ